สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเขียนโปรแกรม นำข้อมูลจากตัว PZEM ศูนย์ศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับไปใช้งานนะครับพอดีมีเพื่อนๆถามมานะครับอยากจะให้แนะนำการเขียนโปรแกรมการใช้ข้อมูลของ PZEM ตัวนี้นะครับอย่างเช่นการแจ้งเตือนไฟดับการแจ้งเตือนการใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับแล้วก็จะทำให้ดูพร้อมๆกันนะครับตัววงจรนะครับผมก็ใช้วงจรเดิมจากการทดลองที่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ย้อนกลับไปดูประมาณ สองถึงสาม วิดีโอก่อนหน้านี้นะครับในการลง Library การเริ่มต้นใช้งานต่างๆของ PZEM ศูนย์ศูนย์สี่ ที นะครับตัวนี้นะครับอุปกรณ์ทั้ง PZEM ศูนย์ศูนย์สี่ NodeMCU นะครับแล้วก็ NodeMCU Base ตัวนี้นะครับผมก็ไม่มีขายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ที่สั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดสั่งซื้อแล้วก็นำมาทดลองตามได้นะครับหรือว่า ถ้าใครต้องการด่วนนะครับลองสอบถามผมมาได้นะครับผมอาจจะสั่งมาเผื่อสักประมาณสองตัวสามตัวอย่างนี้นะครับอาจจะมีนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ด่วนนะครับก็สามารถสั่งซื้อตามลิงก์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับตอนนี้ ผมทำเป็น ให้แจ้งเตือนเวลาที่มีการใช้ไฟอยู่นะครับผมจะลองเสียบปลั๊กนะครับเป็น ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ สิบวัตต์ ตัวนี้นะครับ ก็จะเสียบปลั๊กใช้งานนะครับ ครับก็จะมีลายแจ้งเตือนขึ้นมานะครับบอกว่า ขณะนี้มีการใช้ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวลองถอดนะครับ ตอนนี้ก็แจ้งเตือนว่าขณะนี้ไม่มีการใช้ไฟฟ้านะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการ เขียนโปรแกรมคร่าวๆนะครับแล้วก็ การนำไปพัฒนาใช้งานทางด้านอื่นๆด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวโค้ดกันนะครับ โอเคมาที่ตัวโค้ดนะครับ โค้ดนี้ผมจะวางไว้ที่ Google Drive ของผมนะครับเป็น Arduino Sharp ห้าสิบสอง ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ ไปดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับ พอดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็เปิดด้วยโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ตามปกตินะครับ ตรงนี้นะครับอันดับแรกนะครับให้เราไปขอ ไลน์ Token มาก่อนนะครับวิธีการขอ ไลน์ Token นะครับผมก็เคยทำไปแล้วนะครับในหลายๆวิดีโอนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็สามารถขอ ไลน์ Token เองได้แล้วนะครับในที่นี้ผมก็เลยจะ ไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับ เมื่อได้ Line Token มาแล้วนะครับ ก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยน เอส เอส ไอ ดี เป็นชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ แล้วก็เปลี่ยน Password ของ Wi-Fi นะครับ จากนั้นนะครับให้เราลง Library Trident ทรี ดี ก่อนนะครับ ลง Library ยังไงนะครับ มาที่ Sketch Include Library แล้วก็ Manage Library นะครับ อันนี้ต้องต่อเน็ตนะครับ ต้องต่อเน็ตก่อนนะครับ ถึงจะสามารถลง Library ตัวนี้ได้นะครับ พิมพ์ Trident ทรี ดี นะครับ เป็น Library ตัวนี้นะครับ เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ก็สามารถ install ได้เลยนะครับ พอ install เสร็จก็กด close ไปได้เลยนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เพิ่ม ตัวแปรตัวนี้นะครับ เป็นตัวแปร flag เท่ากับศูนย์นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาไว้เป็น state เวลาที่ไลน์แจ้งเตือนนะครับ ผมจะให้แจ้งเตือนเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ ใส่บรรทัดนี้เป็น line get version นะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นฟังก์ชันเริ่มแรกที่ให้ ไลน์แจ้งเตือนเรานะครับ ว่าพร้อมใช้งานนะครับ ก็คือจะให้แจ้งว่าสวัสดีครับ พร้อมแล้วครับนั่นเองนะครับ ตัวนี้ใครจะใส่ข้อความอะไรก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ จากนั้นก็เข้ามาในลูปธรรมดานะครับ ลูปของ PZEM ของโปรแกรมที่แล้วนะครับ ของการทดลองที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับ จากนั้นผมจะมาแก้ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ เรามีตัวแปร สี่ห้า ตัวนี้นะครับ ที่เก็บข้อมูลจาก PZEM มาแล้วนะครับ เราก็สามารถนำตัวแปรมาเล่นได้เลยนะครับ มาเล่นในที่นี้หมายความว่านำมาเข้าเงื่อนไขโปรแกรมตามที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมต้องการตรวจสอบดูว่ามีการใช้ไฟหรือเปล่านะครับ ผมก็เอาค่า power มาดูนะครับ ถ้า power มากกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ให้แจ้งเตือนว่ามีการใช้ไฟนะครับ ถ้า power น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ก็แจ้งเตือนว่าไม่มีการใช้ไฟนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนตัวเลขนะครับ เป็น ห้า นะครับ ห้า กับ ห้า นะครับ ก็คือมากกว่า ห้า กับน้อยกว่า ห้า เนี่ย ให้แจ้งเตือนว่ามีการใช้ไฟหรือเปล่า ตัวนี้เรามีประโยชน์อะไรนะครับ เราสามารถนำไป detect ได้ว่าอุปกรณ์เรา ใช้งานอยู่หรือเปล่า มีการใช้งานหรือว่าไม่มีการใช้งาน มีโหลดหรือไม่มีโหลดอะไรประมาณนี้ได้นะครับ สมมุติว่าตัวนี้ ตัวสปอตไลท์ของผม สิบ วัตต์นะครับ แต่ว่าผมลองวัดดูแล้วมันได้ประมาณ หกเจ็ด วัตต์ ก็เอามาใช้วัด ตัวนี้ได้นะครับ เพิ่มค่าเป็น ห้า นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองโปรแกรมลงแล้วก็จะลอง test ให้ดูนะครับ การโปรแกรมก็เลือกบอร์ดเลือกพอร์ตให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็กด อัปโหลดได้เลย นะครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะให้ลองเปิด ตัว Serial Monitor ขึ้นมาดูด้วยนะครับ มาดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ตัวนี้ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ เราไม่ได้มีการใช้ไฟนะครับ Power ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ วัตต์อยู่นะครับ ไลน์ก็แจ้งเตือนมาแล้วนะครับ ว่าสวัสดีครับ พร้อมแล้วครับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊ก ตัวสปอตไลท์นะครับ ให้ดูนะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เหมือนตอนนี้บอร์ดของผมมันรีเซ็ต เสียบเข้าไปแล้วก็ ลองเปิดปิด Serial Monitor ใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ หกจุดเจ็ด วัตต์นะครับไลน์ก็แจ้งเตือนมาแล้วนะครับ ว่ามีการใช้ไฟฟ้า นั่นเองนะครับ ลองถอดนะครับ Power ได้ศูนย์วัตต์แล้วนะครับไลน์ก็แจ้งเตือนมาว่าขณะนี้ไม่มีการใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ทีนี้ เราจะ ลองทำให้แจ้งไฟดับนะครับ แจ้งไฟดับเราเอาค่าจากไหนมานะครับ เราก็ต้อง เอาค่าตัวนี้มาเลยนะครับ if is null voltage นะครับ copy ตัวนี้มานะครับ วางนะครับ if is non voltage วางตรงนี้นะครับ เราก็มาแก้ข้อความตรงนี้นะครับ is non voltage คืออะไรก็คือ มันไม่สามารถอ่านค่าจากตัว PZEM ได้นั่นเองนะครับ อันนี้เราจะมาแจ้งว่าไฟฟ้าดับครับ ตอนนี้ก็เป็นไฟฟ้ามาแล้วครับ นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวลองอัปโหลดลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ เปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูด้วยนะครับ โอเค พออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ไลน์เขาก็จะแจ้งเตือนว่าสวัสดีครับ พร้อมแล้วครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อกี้เราเขียนโปรแกรมให้เช็คไฟดับไฟติดนะครับ ผมจะลองถอดซอสที่มาจากไฟบ้านผมนะครับ ที่เสียบไฟเลี้ยงให้กับตัวโมดูลนะครับ จะดูว่าไลน์จะแจ้งเตือนยังไงนะครับตอนนี้ไลน์ก็แจ้งเตือนแล้วนะครับ ว่าไฟฟ้าดับครับ อย่างนี้นะครับไฟฟ้าดับครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟฟ้ามา อืม ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ที่มันเตือนมาเรื่อยๆอย่างนี้เดี๋ยวลองใส่ ดีเลย์หนึ่งพัน อืม แปลกๆอ๋อ is non voltage อ่า เราต้องใส่ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ ไม่เท่ากับ is non voltage อ่า เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ลองอัปโหลดโปรแกรมเข้าไปใหม่นะครับ ที่มันแจ้งเตือนมาสลับกันอย่างนี้เพราะว่ามันเข้าเงื่อนไขใน if else นั่นเองนะครับ โอเค ไลน์แจ้งเตือนมาแล้วนะครับ บอกว่าสวัสดีครับ พร้อมแล้วครับ ไฟฟ้าดับครับ อย่างนี้นะครับ ก็น่าจะแจ้งเตือนแค่ครั้งเดียวแล้วนะครับ โอเค ครั้งเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบไฟเลี้ยงเข้าไปนะครับ สมมุติว่าไฟฟ้ามานะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็แจ้งแล้วว่าไฟฟ้ามาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้สองเงื่อนไขแล้วนะครับ ก็คือตัวการใช้ไฟกับไฟฟ้าดับไฟฟ้าติดนะครับ มีการใช้ไฟกับไม่มีการใช้ไฟ ไฟฟ้าดับไฟฟ้าติดนะครับ ทีนี้ มาดูอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะสำคัญนะครับ ก็คือไฟตกนะครับ เราก็เอาค่าโวลเตจเนี่ยมาทำเงื่อนไขนะครับ ทำเงื่อนไขยังไงนะครับ เราก็เอามาใส่ตรง if นะครับ if voltage น้อยกว่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ว่ามันทดลองไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีตัวปรับแรงดันของไฟบ้านนะครับ ว่าไฟต่ำกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ แต่ว่าจะเขียนโปรแกรมลองให้ดูคร่าวๆนะครับ if voltage น้อยกว่า หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อย่างนี้นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้นะครับว่าไฟฟ้าตกต่ำกว่า หนึ่งเก้าศูนย์ ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้แจ้งไฟดับไฟตก หรือไฟเกินก็ยังได้นะครับ อ่า ตอนเสียงนี้คือเสียงเหมือนบอร์ดของผมมันต่อเข้ากับคอมแล้วก็ อ่า ต่อใหม่เหมือนมันรีเซ็ตใหม่นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ มันก็รีเซ็ตมาแล้วแล้วก็มาแจ้งเตือนว่าสวัสดีครับ พร้อมแล้วครับ แค่นั้นเองนะครับ โอเค ไอเดียก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆที่พอทราบการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็อาจจะนำไปประยุกต์ใช้งานกับของตัวเองได้แล้วนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับค่าต่างๆนะครับที่เรามาใช้งานได้นะครับ มี voltage current นะครับ power energy นะครับ อย่างเช่นหน่วยที่เราต้องการนะครับ เราต้องการว่าหน่วยที่เท่าไหร่ ให้แจ้งเตือนก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่นำเอาตัวแปรเหล่านี้นะครับ มาใช้งานในเงื่อนไข if else ต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็คงแนะนำเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็จะพยายามหาคำตอบให้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โค้ดผมวางไว้ที่ Google Drive เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดมาแล้วก็แก้ไขใช้งานกันดูนะครับ ทดลองบ่อยๆนะครับ ผมก็ทดลองบ่อยๆเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ